ไปไว้เลือก บังไว้บังไว้น้อง ไป จบเลยยกเลยจบเลยจบเลยไปฮะไปฮะ ซ้ายซ้ายซ้าย ซ้ายซ้าย เตะบ้างเตะบ้างเตะบ้างเตะเตะต่อยบ้างเตะ เตะดิ โอ้ย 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 แกว่ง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  โอ้ย โอ้ย หมดแรงแล้วหมดแรงแล้ว โอ้ โหคู่นี้นี่สุดยอดเลยปรบมือดังๆเลยครับทุกคน
โอ้โห
โอ้
สุดยอด
นี่นะฮะระหว่างอเล็กซ์บูเรกับปตทนี่นะ
โอ้โหคู่นี้นะ นั่น
บอกได้ตอนนี้เลยว่า ผลเป็นไงไม่รู้แต่ว่าปตหยุดปตทชนะน็อกได้นะฮะ
สุดยอดจริงๆเอาละครับผลอยู่ในผมนะฮะแล้วเราจะประกาศนะครับ ผู้ชนะของแมตช์นี้ครับ The winner is
ผู้ชนะได้แก่ White or Black ครับขาวหรือดำฮะ
ได้แก่
ขาวหรือดำ
ได้แก่
ขาวหรือดำ ขาวหรือดำ
ปตท.ว.รุจิรวงศ์ from Thailand โอ้โห แต่ก็ต้องยอม
ด้วยครับ
ต้องยอมจริงๆนะสำหรับ นักมวยทั้งคู่เลยว่าเก่งและก็สปิริตมากๆปรบมือให้กับนักมวยทั้งสองคนด้วยนะครับ ที่สร้างความมันใน Thai Fight วันนี้ให้เราได้ดูกันต้องยอมจริงๆว่าวันนี้มันสะใจจริงๆคู่นี้
ทั้งหมดนี้เพื่อความสุขของคุณผู้ชมเลย
ครับผม